สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บบอท ขุดเหรียญเข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับหรือถอนเข้ากระเป๋า Bitkub Coinbase Satang Pro ก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 538,434 คนนะครับ เว็บนี้เปิดออนไลน์มาได้อยู่ที่ 1,045 วันแล้วนะครับก็โทเค็นที่ชำระแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แล้วนี่จะเป็นการเคลมอัตโนมัตินะครับจำนวนการเคลมอัตโนมัติ โอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการทำ Offer Wall ก็มีนะครับแบบสำรวจนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นเกมม้วนนะครับแล้วก็ PTC แล้วก็ ประมาณนี้อันนี้แล้วก็จะเป็นการชำระนะครับก็มีหลายช่องทางให้เราเลือกทำนะครับก็มีหลายบล็อกเชนนะครับ ก็รับรองด้วยจะมี Coinbase ก็มีนะครับ Faucet Pay นะครับประมาณนี้อันนี้จะเป็นโบนัสและการแข่งขันนะครับตรงนี้ โอเคอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเคลมอัตโนมัตินะครับประมาณนี้นะครับ โอเคมีเหรียญที่มีเหรียญให้เราเลือกเคลมได้นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับมีให้เพื่อนๆเลือกทำเยอะมากนะครับ ก็เขาได้ปิดของกระเป๋า Express Crypto ไปนะครับโอเคแล้วก็เลือกเคลมเหรียญพวกนี้ไว้ก็ได้นะครับก็ถอนเข้าได้หลายกระเป๋านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้กดที่คำว่า สมัครตอนนี้นะครับ โอเคพอเพื่อนๆกดมาที่สมัครตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่เป็นชื่อผู้ใช้นะครับตรงนี้อีเมลด้วยนะครับแล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับพอเสร็จแล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับแล้วกดติ๊กตรงนี้นะครับแล้วกดลงชื่อได้เลยนะครับ โอเคผมก็ได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเสร็จปุ๊บเราก็ reCAPTCHA ตรงนี้กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ก็สมัครง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับก็เพื่อนๆสมัครมาพอเพื่อนๆสมัครมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับถ้าขึ้นมาอย่างนี้ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่คำว่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาแอดที่อยู่ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับก็อันนี้จะเป็นของ Faucet Pay นะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆเอาอีเมลของ Faucet Pay มาใส่นะครับตรงนี้แล้วส่วนตรงนี้เป็น Coinbase นะครับก็ให้เพื่อนๆเอาอีเมลที่สมัคร Coinbase มาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่อยู่นะครับก็ที่อยู่กระเป๋าบล็อกเชนอื่นๆนะครับก็ของเพื่อนๆก็เอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ที่อยู่ของ Bitcoin นะครับ Bitcoin Go อะไรอย่างนี้นะครับก็เอามาใส่ได้นะครับอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างที่ผมใส่นะครับ อันนี้จะเป็นของ Dogecoin นะครับ อย่างนี้ ให้เพื่อนๆเอามาใส่นะครับ เวลาเพื่อนๆถอนเพื่อนๆจะได้ถอนได้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ให้เพื่อนๆมาใส่ไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาหน้าแรกนะครับ โอเค ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีในเว็บอาจจะมีคนใช้เยอะนะครับ เว็บก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับเหรียญกันนะครับ ก็ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับมาหน้าแรกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็การรับเหรียญของเว็บนี้ก็จะเป็นการทำ short link ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการรับเหรียญ โอเค ให้เพื่อนๆมาดูตรงที่คำว่ารับเหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็น Offer Wall Short Link นะครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมขอแปลเป็นภาษาอังกฤษสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นตรงที่การเคลมตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น PTC อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นความสนใจนะครับ งานอะไรประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการขุดด้วย CPU นะครับ GUI Miner นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับ โบนัสระดับนะครับ โบนัสความภักดีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะครับ โอเค อันนี้เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายตอบแบบสอบถามนะครับ ผมก็แนะนำ Offer Wall ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู short link อันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดู short link อันนี้ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆทำ1ครั้งนะครับ เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ 100 โทเค็นนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ 100 โทเค็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาทำได้วิธีการทำให้เพื่อนๆกดเข้าไปทำได้เลยนะครับ Verify Short Link ตรงนี้นะครับ กดเรียกร้องตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับ ตรงนี้อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นการเคลมนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ captcha สักครู่หนึ่งนะครับ ถ้ามันยาวเราก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ อย่างนี้ โอเค ถ้าเราเจออันสั้นๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่อย่างนี้เลยนะครับ GRASS อย่างนี้นะครับ แล้วก็วรรค up UP นะครับ อย่างนี้แล้วกดส่งได้เลยนะครับ โอเค พอเรากดส่งเสร็จปุ๊บ ก็ผมก็ได้มาอยู่ที่ 20 EXP นะครับ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ 100 โทเค็นนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเคลมใหม่ได้อีกทีประมาณ 30 นาทีนะครับ โอเค น่าจะประมาณ 30 นาทีนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นม้วนเหรียญนะครับ ม้วนเหรียญตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาดู ก็น่าจะทำเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมา โอเค อาจจะมีโฆษณามาบ้างนะครับ ถ้าลิงก์มันยาวเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ โอเค อย่างอันนี้ NAME อย่างนี้แล้วก็วรรค D R O T อย่างนี้นะครับพอเสร็จแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ โอเคพอเรากดส่งเสร็จเราก็รอตรงนี้นะครับก็ผมก็ได้มาอยู่ที่130 Satoshi BNB นะครับประมาณนี้แล้วก็บวก20 EXP นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น PTC นะครับ PTC ตรงนี้นะครับ PTC ตรงนี้ก็ดูอยู่ที่40 วินาทีนะครับเราจะได้อยู่ที่114โทเค็นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอดูให้เพื่อนๆนะครับเป็นอันนี้10 วินาทีนะครับจะได้อยู่ที่60โทเค็นนะครับแล้วก็กดที่คำว่าเยี่ยมชมตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็รอเวลาที่จับอยู่ข้างบนนี้นะครับให้ครบตามจำนวนที่เขาบอกมาเมื่อกี้นะครับ โอเคก็ใกล้จะครบแล้วนะครับโอเคพอเราครบเสร็จปุ๊บเรากดที่คำว่าส่งได้เลยนะครับพอส่งปุ๊บก็จะเด้งมาหน้าโฆษณาอย่างนี้ให้เพื่อนๆกดออกได้เลยนะครับก็ได้มาเพิ่มอีก60โทเค็นนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคอันต่อไปนะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นการ น่าจะเป็นดูโฆษณาด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้จะเป็นความสนใจใหม่นะครับตรงนี้นะครับ โอเคเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเว็บก็อาจจะหน่วงนิดนึงนะครับก็ตรงนี้จะเป็นการเดิมพันนะครับตรงนี้ผมก็เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ โอเคเรามาดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปตรงนี้จะเป็นงานสังคมนะครับตรงนี้งานสังคมคืออะไรนะครับ โอเคก็ลองเพื่อนๆก็ลองมาศึกษาดูได้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวขุดด้วย CPU นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็เราต้องขุดให้ได้อยู่ที่ประมาณนี้เราจะได้อยู่ที่ประมาณ648โทเค็นนะครับ โอเคเรามาดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปจะเป็นการ ขุดด้วย GUI นะครับตรงนี้คืออะไรนะครับเราก็ลองกดเข้ามาดูนะครับโอเคประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับการเรียกใช้ GUI Miner .exe นะครับประมาณนี้นะครับก็ลองมาศึกษาดูกันได้นะครับ โอเคนี้จะเป็นการแข่งขันโบนัสตรงนี้นะครับโบนัสคืออะไรนะครับเราก็ลองเข้ามาดูได้นะครับตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบอทเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับก็วิธีการบอทนะครับ ก็ให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตรงนี้ยิ่งเยอะนะครับเพื่อนๆก็จะยิ่งได้เวลาในการบอทเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าเป็น Faucet Pay ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปโหมด balance ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเคผมก็จะเปิดเป็นคูณ5ตรงนี้ผมก็จะใช้เป็น1นาทีนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะรอได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับตรงนี้ส่วนอันนี้ให้แนะนำให้เลือกเป็นอันแรกนะครับ ก็เขาบอกว่าเหรียญที่เลือกทั้งหมดหลังจาก refresh แต่ละครั้งนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมาเลือกนะครับมีอยู่ทั้งหมด72เหรียญนะครับให้เพื่อนๆเลือกบอทได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอบอทไปเหรียญ Dogecoin นะครับแล้วก็ LTC Solana นะครับ ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆแก้ captcha ตรงนี้นะครับ เพื่อจะเปิดบอทนะครับ โอเค ถ้ามันยาวไปนะครับเราก็เปลี่ยนได้นะครับ อย่างนี้ โอเค เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยนะครับ C R A B วรรค C A K E อย่างนี้นะครับ พอเสร็จให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเริ่มบอทได้เลยนะครับ เริ่ม auto faucet ตรงนี้นะครับ เขาก็จะจับเวลานะครับ ส่วนตรงนี้เวลาที่ผมเหลือก็เหรียญผมมีอยู่ที่ประมาณ 30,000 โทเค็นนะครับ ผมก็จะบอทได้อยู่ที่ 150 ชั่วโมง 19 นาทีนะครับ ตัวคูณก็จะเป็นคูณ 5 นะครับ เขาก็จะมีบอกว่าจะได้อยู่ที่ 11,945 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ แล้วก็ 15 ซาโตชิ LTC 16 ซาโตชิ Solana นะครับ แล้วก็ 27,712 ซาโตชิ TRX นะครับ จะส่งไปที่ Faucet Pay ของเรานะครับ เราก็รอตรงนี้ให้ครบ 1 นาทีนะครับ เขาบอกว่าเพียงแค่เปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับ มันจะส่งเหรียญไปให้คุณโดยอัตโนมัติทุกๆ 1 นาทีนะครับ โอเค แล้วก็ต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับ เพื่อเหรียญจะเด้งเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรารอให้ครบ 1 นาทีสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พออีก 5 4 ประมาณนี้นะครับ โอเค พอครบปุ๊บ เขาก็จะเด้งมาขุดให้เราใหม่นะครับ เราก็เข้าไปดูที่ Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเค ก็เข้ามาที่ Faucet Pay นี่นะครับ เหรียญก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่ 11,945 Dogecoin นะครับ Satoshi Dogecoin แล้วก็ 15 Satoshi LTC 16 Satoshi Solana นะครับ แล้วก็ 27,712 Satoshi LTC นะครับ ก็จะเด้งเข้ามาเพิ่มอย่างนี้นะครับ เด้งเข้ามาเป็น 2 รอบอย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็รอเวลา 1 นาทีอย่างนี้เขาก็จะบอทเข้าให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ให้เราเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับ โอเค เวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเหรียญให้เพื่อนๆกดที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกเหรียญใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเข้า balance บ้างนะครับ ถ้าเราเข้าโหมดสมดุลหรือโหมด balance นะครับ เราจะได้บวกอีก 10% นะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ เวลาของเรานะครับ ผมก็เลือกเป็น 1 นาทีนะครับ ก็จะเข้าทีเป็น 2 รอบอย่างเมื่อกี้นะครับ ตัวคูณตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นคูณ 5 อย่างนี้นะครับ ก็เหรียญที่ผมจะเลือกบอทนะครับ โอเค เขาบอกให้เลือกได้อยู่ที่ 5 สุด ได้อยู่ที่สูงสุด 5 เหรียญนะครับ ก็อันนี้ผมจะบอทเข้า balance นะครับ ก็เลือกเป็นชิบะไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ครบ 5 เหรียญแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ S E E L อย่างนี้นะครับ แล้วก็วรรค G R O UP อย่างนี้นะครับพอเสร็จให้เพื่อนๆเริ่ม auto faucet ได้เลยนะครับ โอเค เราก็รอเวลาอีก 1 นาทีเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนครบเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ครบ 1 นาทีแล้วนะครับ เหรียญก็จะขึ้นอย่างนี้เขาบอกว่าเพิ่มอยู่ที่ 13,162 ซาโตชิ Dogecoin นะครับ เพิ่มในยอดคงเหลือของเราแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเช็คตรงที่กระเป๋าของฉันนะครับ ตรงนี้ เพื่อเราจะไปเช็คจำนวนเหรียญที่เข้าในโหมด balance นะครับ โอเค แล้วก็รอเว็บดาวน์โหลดสักครู่นึง เว็บอาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ โอเค ก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ขั้นต่ำในการถอนของแต่ละเหรียญเขาจะมีบอกอยู่นะครับ อย่างเหรียญนี้อยู่ที่ประมาณ 70,000 นะครับ ประมาณนี้ โอเค อย่างก็เหรียญ Binance นะครับ อยู่ที่ 9,000 Satoshi BNB นะครับ แล้วก็ BitTorrent อยู่ที่ 30,000 นะครับ ประมาณนี้ Bitcoin อยู่ที่ 400 Satoshi นะครับ ก็ถอนเข้า Faucet Pay Coinbase แล้วก็บล็อกเชนอื่นๆได้นะครับ ส่วน Bitcoin Cash นะครับ ก็ถอนเข้า Faucet Pay แล้วก็บล็อกเชนอื่นๆได้นะครับ บล็อกเชนอื่นๆ นี่คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นพวก Bitkub Binance Coinbase Satang Pro Bitazza อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แต่ละขั้นต่ำของการถอนแต่ละเหรียญจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีถึงแล้วก่อนเพื่อนๆจะถอนนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คตรงที่คำว่าสถานะยอดคงเหลือตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเหลือแดงก็อาจจะถอนไม่ได้ต้องรอเว็บเขาเติมเหรียญเข้ามาก่อนถึงจะถอนได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นของกระเป๋า Express Crypto นะครับ ตอนนี้ Express Crypto ก็ยังไม่เปิดนะครับ โอเค อันนี้ก็ถอนเข้า MetaMask ได้นะครับ อันนี้ Ethereum Classic นะครับ โอเค Fiora นะครับ โอเค อย่าง Fiora อย่างนี้นะครับ สถานะก็ต้องรอให้เว็บเติมเข้ามาก่อนนะครับ เราถึงจะถอนได้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ โอเค Litecoin นะครับ ก็ถอนเข้า Faucet Pay ได้นะครับ Coinbase ได้นะครับ แล้วก็บล็อกเชนอื่นๆได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ อย่างเหรียญอันนี้นะครับ ก็ต้องรอเว็บเขาเติมเข้ามาก่อนนะครับ ถ้าขึ้นเป็นอย่างนี้ก็ถอนไม่ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ อย่างชิบะนะครับ อยู่ที่ 4,000 ชิบะนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ ดูอย่างสถานะอันนี้นะครับ ก็เหลือประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆมีถึงยอดถอนก็ให้เพื่อนๆถอนได้เลยนะครับ Solana นะครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 ซาโตชินะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ เว็บนี้ก็เคลมเข้าโหมด balance นะครับ เราจะได้เพิ่มเป็น 10% นะครับ แล้วก็เปิดบวกกับที่เราเปิดคูณ 5 ด้วยนะครับ เราก็จะได้เยอะนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ